สวัสดีพี่น้องบองโปนทุกท่าน วันนี้ผม จะนำเรื่องราวของกุมารทองชัยณรงค์มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะพูดคุยถึงกุมารทองชัยณรงค์ แต่ผมยังไม่เคยบอกเลยว่าที่มาที่ไปของกุมารทองชัยณรงค์นั้น มีความเป็นมายังไง วันนี้ก็เป็นวันแม่ 12 สิงหา 64 ก็ถือโอกาส นำเรื่องราว ของกุมารทองชัยณรงค์มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งกุมารทองชัยณรงค์นั้นก็เป็น ลูกชายของคุณพ่อสำเรียบกับคุณแม่น้ำทิพย์ ซึ่งตอนนั้น ได้ไป เที่ยวหาคุณย่าสวัสดิ์ ศรีราชัย ซึ่งท่านอยู่บ้านอารมณ์แต่ไปบวชชีอยู่ วัดป่าพนมชัย ตอนนั้นเราไปกันไปเที่ยวหาคุณย่าสวัสดิ์ ที่วัดป่าพนมชัย ช่วงที่เราไปนั้นเราก็ไปพักอยู่ที่ กุฏิในวัดป่านั่นแหละ กุฏิที่ทางวัดสร้างไม่รู้ว่าเป็นญาติโยม ท่านไหน เป็นคนสร้างถวายวัด ตอนนั้นกุฏิหลังนั้นยังสร้างไม่เสร็จก็ ประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีก็ใช้ผ้าเหลืองบังไว้ ตอนพวกเราไป ตอนนั้นก็ไปพักอยู่ในกุฏิ ใกล้ๆทางทิศ เขาเรียกอะไรทางทิศ ใต้ไอ ศาลา ตอนนั้นมีที่วัดป่าพนมชัยมีศาลา เขาเรียกอะไรครับ ศาลา ที่มีพระประธานอยู่ครับมีศาลา เราก็ไปพักอยู่กุฏิข้างๆศาลานั่นแหละ วันที่เราไปพักนั้น คืนนั้นที่เรานอนอ่ะ ช่วงกลางคืนเนาะเลยเที่ยงคืนไป ขณะที่เรานอนหลับอยู่ตอนนอนก็กลัวผีก็ไม่ได้ปิดไฟหรอกก็นอนเปิดไฟนี่แหละ จังหวะที่นอนอยู่เลยเที่ยงคืนไปแล้ว อยู่ๆคุณแม่น้ำทิพย์ก็ ลุกขึ้นมาคือตื่นขึ้นมานั่งอยู่แล้วก็ร้องอย่างเสียงดังว่า อย่าเอาลูกฉันไป เขาร้องเสียงดังมากแบบลั่นป่าเลยเพราะว่ามันตอนกลางคืนนั้นคือเงียบ สงัดเงียบสนิทเลย ทีนี้ คุณพ่อสำเรียบก็ตกใจตื่นขึ้นมา เห็นคุณแม่น้ำทิพย์นั่งร้องไห้อยู่ นั่งร้องไห้ก็ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าได้ยินแต่เสียงร้องเสียงดังว่า อย่าเอาลูกฉันไป อย่าร้องแต่ร้องดังมากนะ จนสะดุ้งตื่น ก็นั่งร้องไห้ คุณพ่อสำเรียบก็เลย ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ามี เด็กผมจุกก็คือกุมารทองนั่นแหละมาแย่งลูกเขาไป ซึ่งลูกเขาเพิ่งกำลังคลอดมาแล้วก็ มีเด็กมาแย่ง เด็กมาแย่งก็มาแย่งคือยื้อแย่งกันทีนี้เด็กน้อยที่มาแย่งไปก็ สามารถที่จะแย่งเอาเด็กเอาลูกของคุณแม่น้ำทิพย์ไปได้ คุณแม่น้ำทิพย์ก็ ร้องตามว่าอย่าเอาลูกของฉันไป ทีนี้พอเด็ก แย่ง เด็กผู้ชาย ก็คือกุมารทองนั่นแหละพอแย่งลูกของคุณแม่น้ำทิพย์ได้ปุ๊บก็ จูงมือไปวิ่งไปที่ หน้าผาตรงวัดพนมชัยจะมีก้อนหินโตๆแล้วก็มี เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเป็นผานั่นแหละ พอไปถึงจุดนั้นปุ๊บก็กระโดด แค่ครั้งเดียวกระโดดตุ๊บกระโดดลงไปปุ๊บปรากฏว่ากระโดดไปแล้วก็ไปอยู่บนยอดเขาอีกลูกหนึ่ง อยู่กระโดดครั้งเดียวก็เลยไปอยู่อีกยอดเขาลูกหนึ่ง ทีนี้ พอไปถึงยอดเขาแล้วก็ยืนอยู่บนยอดเขาคุณแม่น้ำทิพย์ก็มองไปก็เห็น แล้วก็ไอ้ กุมารทอง เด็กที่มาแย่งเอาลูกคุณแม่น้ำทิพย์ก็หันกลับมาแล้วก็ตะโกนบอกคุณแม่น้ำทิพย์ว่า เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงให้เขาก็ตะโกนบอกมาว่าเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงให้เอาเด็กไปเลี้ยงให้แล้วเขาก็โดดลงเขาไปเลยครับผม โดดลงเขาไปเลยเป็นลักษณะวันนั้นแล้วไอ้วันนั้นอ่ะตอนที่คุณแม่น้ำทิพย์เล่าอ่ะเรื่องราวเป็นแบบนั้น ทีนี้คุณพ่อสำเรียบก็เลย ตอนนั้นก็เลยถามว่า มันเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมเราถึงมีลูกอะไรแบบเนี้ย คุณแม่น้ำทิพย์ก็เลยเล่าว่า วันนั้นน่ะได้ตกเลือด ก็คือคุณแม่น้ำทิพย์มาได้ท้องได้1 เดือนท้องได้1 เดือนแล้วก็ตกเลือด ซึ่ง อันนี้คุณพ่อสำเรียบเองก็ไม่รู้ว่าคุณแม่น้ำทิพย์ท้อง คุณแม่น้ำทิพย์ตัวเองก็ไม่รู้ ว่าตัวเองท้องได้1 เดือน การเดินทางจากกรุงเทพไปศรีสะเกษตอนนั้นมัน มันเดินทางไกลธุรกันดารก็เลยทำให้ ตกเลือดไปตกเลือดอยู่ที่วัดพนมชัย ที่กุฏินั้นแหละกุฏิที่เรานอนนั่นแหละ ครับผมตอนกลางวันตกเลือดพอกลางคืนก็มีเด็กที่เป็นกุมารทองมาแย่งเอาลูกชายไป แบบนั้น อันนี้คือ เรื่องราวตอนคืนแรก ที่ว่ามีเด็กมาแย่งเอาลูกชายไป ทีนี้ ตอนเช้ามา คุณพ่อสำเรียบก็เลย ก็คุยกับคุณแม่น้ำทิพย์คุยถึงเรื่องราวเมื่อคืน ถ้าเราขีด เป็น เส้นตรงนะเส้นตรงจากวัดพนมชัยไปตรงจุดที่เด็ก กระโดดไปแล้วก็กระโดดขึ้นเขาแล้วไปอยู่บนยอดเขาอ่ะถ้าขีดเป็นเส้นตรงอ่ะจะไปชนวัด ไพรพัฒนาพอดีซึ่งระหว่างพนมชัยกับวัดไพรพัฒนาก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นัก ไม่น่าจะเกิน10 กิโลถ้าเดินเป็นเส้นตรงนะ แต่ถ้าเป็น ไปตามทางสายลวดจากวัดป่าพนมชัยไปวัดไพรพัฒนาก็น่าจะถึง10 กิโลอยู่ ครับผมอันนี้คือเส้นทางโบราณ จากวัดพนมชัยไปทางทิศใต้ ไปทางทิศใต้ก็จะไปเรื่อยๆตามถนนสายลวด ก็จะไปถึงวัดไพรพัฒนาซึ่งเป็นทางลัดแบบนั้น วันนั้นคุณพ่อสำเรียบก็เลย คุยปลอบคุณตอนเช้ามาก็คุย ถึงเรื่องราวเมื่อคืนแล้วก็ได้ปลอบคุณแม่น้ำทิพย์ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะรีบนอน แล้วเราจะ ไปตามลูกชายของเรา แบบนั้นคุณพ่อสำเรียบก็พูดแบบนี้แหละ ครับผม ทีนี้ พอ คืนวันถัดมา เราก็รีบนอนพอรีบนอนแล้วเกิดอะไรขึ้นโปรดติดตามนะครับติดตามเรื่องราวนี้คือจุดกำเนิดของกุมารทองชัยณรงค์นะครับเรื่องยาวครับเรื่องยาวมาก แล้วก็ เป็นเรื่องราวที่ ช่วงที่เราไปตามนั้นไปเห็นใครใครเป็นคนเลี้ยงกุมารทองชัยณรงค์อยู่ช่วงนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ใครที่ชอบแนวนี้แล้วก็ใครที่ชอบเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรค้นหา แสวงบุญอะไรพวกนี้ค้นหาสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่ลี้ลับการค้นหา พูดง่ายๆคือ ต้องการที่จะเข้าถึงหลวงปู่สวงนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็จากวันนั้นเป็นต้นมาก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มีพระมีฆราวาส พราหมณ์ชีต่างๆมากมายได้เดินทาง มาณจุดนี้นะครับจุดกำเนิดกุมารทองชัยณรงค์ คลิปถัดไปอย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องบองประโอนอย่าลืมติดตามนะครับ